โอ้โห วันนี้งานเข้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับมีงานเข้าอีกแล้วเราก็ต้องไปทำนะครับผมเพราะว่างานต้องทำครับผมนะเอองานกงงานแก้งานมงงานใหม่งานกงงานเก่างานอะไรก็มาเถอะมาเถอะนะครับผมนะโอเค กราบสวัสดีผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะวันนี้เราจะเอา เจ้า ป.เจริญการช่างนะครับผมนะปีไหนสองพันสิบเก้านะครับผมนะ เดี๋ยวจะเอาออกไปเกี่ยว เมล็ด พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ตรงที่เรา อ่าตัดเนี่ยตัดตรงเนี้ยเออที่เราไปทำการไถนะครับผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้จะลองไปลองเกี่ยวดูที่ว่า อาการจะเป็นยังไงนะครับว่า เอ่อน้องเขาจะออกหรือเปล่านะ <laughs> มันจะเกี่ยวได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวลองเอาไปดูนะครับเพราะว่า เจ้าของที่เขาจะทำถนนนะครับ ทำถนนเข้านานะครับนะเขาก็เลยเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวออกนิดนึงแล้วกันเนาะ เอาแล้วทำไมกดวางไม่ได้อ๋อเฮียกด X โอ้โห นึกว่ากดวางห่างไม่ได้ซะแล้ว วันนี้ก็อยู่กับปานเอ้ย ป.เจริญการช่างนะครับผม สีแดงนะครับผม บึ้นบึ้นไปไปเดี๋ยวเราถอยกันเลยครับผม นี่มีมองข้างรถด้วยแต่ว่าอีนี้มันมันกว้างไปนิดนึงเนาะ คือ อ๋อมันยกหัวยังไงวะ ลืมว่ะมันเล่นเล่นรถเกี่ยวนาน ลืมว่ะยกไงวะ ไม่รู้อ่ะ นี่สามารถยกเรายกปากเกี่ยวได้อิสระเลยนะทุกคนถ้าเราลงมอดตัวนี้มานะผม ดีจัดเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราถอยกันเลยครับผม ไม่เป็นไรยกยกหัวเกี่ยวไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม วันนี้เอาตู้แอร์ออกเลยนะทุกคน ดูผมเอาตู้แอร์ออกเลยอ่ะเออเพราะว่าฝุ่นน่าจะเยอะนะครับผม โอเคเราตู้แอร์ออกไปเลยเฮ้ยทำไมไม่เก็บอุ้มเราพี่เอ้ยเก็บอุ้มกันดิ เอาทำไม อ๋อสุดแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไรนะผมเฮ้ยมันลงมันลงได้แค่นี้นะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราจัดการกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไป เกี่ยวกันเลยเกี่ยวกันเลย นี่เดี๋ยวเราเกี่ยวกันเลย ก็พื้นที่ก็อยู่ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวออกไปตรงนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมนะโอเคแล้วกันนะครับผม ว้าวค่อยๆไปเด้อลูกพี่เด้อค่อยๆไปเด้อระวังต้นไม้เด้อลูกพี่เด้อต้นไม้มันโหดไล่มาได้อน่ะ เอ้ยเออไปไปไปค่อยๆไปนะครับผมนะ ค่อยๆไปเลยหลักกัน ก็ค่อยๆเปลยหลักกัน ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เช้าที่แสนสดใสมันเช้าตรงไหนวะเนี่ย บ่ายสองแล้วลูกพี่เอ้ยบ่ายสองแล้วเนี่ยบ่ายสองแล้วนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม มา โอเค จวดกันเลยครับผม ตื้อตื้ออันนี้ก็สามารถเกี่ยวได้ใช่ปะเนี่ยเอ้ยไม่ไม่ได้ดิอันนี้มันเป็น อ๋อเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นอะไรวะมันเป็นมันนะผมมันเป็นมันเออ เป็นมันมันทงมันเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ใจเย็นเด้อพี่เด้ออย่าตกเด้ออย่าตกเด้อค่อยเบรกนะผมค่อยๆเบรก โอเคมันอากาศมันก็จะมืดนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมปรับเป็นเวลาสักเที่ยงดีกว่าเนาะมันจะได้แบบดูสว่างสว่างมันก็เท่ากันนี่หว่า เฮ้ยลืมปิดไฟรถเกี่ยว นี่ครับผมก็ไปเลยครับผม อุ้ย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  ไปกันเลยครับอีซูนะผมหัวลากคันนี้รถลากคันนี้ เฮ้ยทำไมมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างนี้ล่ะใจเย็นก่อนลูกพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนละกัน นี่ ลั่นลั่นกลางป่าหน่อยไม่ได้ปะ นี่ติงติงติงตี ตีนี่นี่ นี่ ไหนวะตรงไหนวะอ๋อนี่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 ที่รถคันนี้จอดอยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลงที่บ้านเขาเลยแล้วกันนะขออนุญาตลงที่บ้านนะ ขออนุญาตเลื้อนนะครับผมขออนุญาตลงที่บ้านเลยแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตขออนุญาตลงขออนุญาตจอดที่บ้านนะ โอเคขออนุญาตจอดที่บ้านเลยแล้วกันนะครับผม ดีครับผมเอาปานเจริญเอ้ยเออไม่ใช่ปานเจริญ ป.เจริญการช่างสีแดงนะครับผมนะแต่ว่าปากเป็นสมบูรณ์นะครับผม <laughs> โอเค นี่เลยนี่เลยสมบูรณ์นะนะป๊อปก็แจกในในเพจนี่เออผมเห็นอยู่นะครับผมใครอยากโหลดก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะทุกคนนะ ขอบคุณมากแล้วกันนะผมนี่แล้วก็จะออกงานวันนี้ขออนุญาตเอา ป.เจริญการช่างออกงานแล้วกันนะครับนี่ โอเค คือ เนี่ยมันสามารถยกปากยกอะไรได้หมดเลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม เออมันดีเนี่ยมอดนะผมเป็นมอดนะนี่ยกปากได้สบายเลยนะผมเอาดึงดึงดึงเอาดึงดึงดึงเนี่ย อ่าเนี่ยยกยกตามใจเราชอบเลยนะ ยกตามใจชอบอันนี้อันนี้เอาตรงนะผมไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าเราจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะทุกคน เนี่ยไอตัวไอตัวดอกไม้สีม่วงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ว่าผมจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะครับ เฮ้ยผมลงมอดตัวนี้มามัน มันอันนี้ไม่ได้เหรอวะ ดับเครื่องครับผมกลางอุ้มครับ นี่ก็เวลากลางอุ้มก็เดินขึ้นมาแล้วกันนะผมเฮ้ยจะปัดจะปิ้วจะปัดโอ้โหเดิน <laughs> ขึ้นยากยิ่งหน่อยเลยฮึบฮึบเฮ้ยอึบโอ้โหมันโดดขึ้นไม่ได้อะฮึบเออนี่ขึ้นได้ละนี่กลางอุ้มถีบเปิ้งปังเปิ้งปังอะไรก็ว่ากันไปนะผม โอเคไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผมก็เวลาขึ้นก็มาขึ้นตรงนี้เปิดประตูเข้ามานะครับผมนะ ไปครับเดี๋ยวเราลองเกี่ยวดูนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะเกี่ยวดอกไม้อะ นี่ โอ้อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบโอ้โหมองไม่เห็นโทษทีพี่ อื เกี่ยวได้หรือเปล่านะ เกี่ยวได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ เกี่ยวได้ปะเนี่ย เออมันได้ปะวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะหรือว่าปากมันสูงเกินไปวะ ผมไม่ได้ติ๊กปากไอ้นี่มาซะด้วย ไม่ได้ติ๊กปากของเขาเรียกว่าอะไรของ ป.เจริญมาด้วยนะเนี่ยลืมติ๊กนะผม ใช่เหรอมันสูงเกินไปเหรอ ใช่เหรอวะ มันสูงเกินไปเหรอครับเนี่ยแล้วแถวนี้มีข้าวปะเนี่ย โอ้โหไม่มีข้าวให้ลองเกี่ยวเลยวะอันนี้ก็เป็นหญ้า ข้าวเป็นสีอะไรวะสีเหลือง อ๋อโอ้โหข้าวมีตั้งไกลอ่ะโอ้โหไกลจัดเลยอ่ะข้ามมานู่นข้ามมานี่เลยอ่ะ เฮ้ยมันเกี่ยวไม่ได้เหรอวะเนี่ยมันสูงเกินไปใช่ปะเนี่ย ใช่เหรอวะหรือว่ามันมันยังไม่สุกเหรอวะ ผมไม่รู้ฤดูกาลมันซะด้วยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเกี่ยวดูสักตั้งหนึ่งก็ได้นะครับผม อ่า อันนี้อันนี้มันคือสุดแล้วนะทุกคนนะ มันเกี่ยวไม่ได้เลยว่ะ มันหรือว่ามันมันต้องใช้รถอะไรเกี่ยววะเนี่ยมันเป็นเหมือนดอกไม้อ่ะ ผมอยากเกี่ยวอ่ะผมอยากเกี่ยว อือผมอยากเกี่ยวจังเลยผมอยากเกี่ยวจังเลย หูไฟสว่างมากเลยอ่ะ ผมอยากเกี่ยวมากอ่ะ เดี๋ยวดูดูดูดิผมขออนุญาตดูปากเกี่ยวเลย เนี่ยมันมีแค่สองรุ่นมี ปอไอ้ปานเจริญ นี่ครับผม ปือไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้มันเกี่ยวได้หรือเปล่าหรือว่า รถมันเกี่ยวไม่ได้หรือว่าเอ่อคือดอกไม้เนี่ยมันมันใช้รถเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้ เออ อันนี้ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคนหรือว่าดอกไม้มันยังไม่สุกยังไม่ถึงฤดูกาล อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมมองว่ามันมันรู้สึกว่ามันมันจะสูงเกินไปแล้วมันจะเกี่ยวไม่ได้ดิ ใช่ปะมันสูงเกินไปแล้วมันเกี่ยวไม่ได้ใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย แล้วผมจะเกี่ยวได้ไหมครับเนี่ยโอ้โห แล้วผมจะได้เกี่ยวไหมครับเนี่ยอ่าตอนนี้ผมกำลังปลูกข้าวนะทุกคนผมกำลังเร่งให้ข้าวมันโตนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเกี่ยวกันดูว่ามันจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวรอรอดูรอดูรอดู เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ ข้าวเราโตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลืองเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทดลองเกี่ยวกันดูนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเกี่ยวดอกไม้มันเกี่ยวไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวลองอ่าผมเปลี่ยนได้ทำการเปลี่ยนอันนี้แล้วเดี๋ยวลองเกี่ยวดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วใครมาพับอ่าอุ้มวะเนี่ย ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้มันเป็นจอเต็มจอเนาะเออขออภัยด้วยละกันเนาะอืม มาดูว่าถ้าเกี่ยวไม่ได้ก็อ๋อเกี่ยวได้เกี่ยวได้โอเคโอ้โหสวยเลยแบบนี้ สวยเลยครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปยกตูดเออพี่จะไปยกตูดเขาดิแหม เออโอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราเริ่มเกี่ยวกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ อ้าวมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้บอกแล้ว อุ้ยอย่าไปตกอ่างนะพี่นะไปหาตกอ่างเด้อพี่เด้อ เอ้ยโอเค แม่ดีครับผม โอเคเกี่ยวได้เราก็ลุยกันเลยครับทุกคนครับนะเกี่ยวเกี่ยวในป่าในดงเลยครับผม โอ้ระวังแตนนะลูกพี่เด้อระวังแตนเด้อแตนตอดปวดแท้ๆแล้วเดี๋ยวตาโปกบอกเออโทษทีละกัน เออระวังแตนนะลูกพี่เด้อระวังแตนเด้อ โอเคครับผมเราก็จะเกี่ยวกันคะนาไปก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะ กระจายฟางกดตัวอะไรวะ กดตัวอะไรวะลืมว่า เนี่ยชอช้างเหรอกดตัวอะไรวะผมลืมว่ะทุกคนบอยไม้ ไม่รู้ว่ะ <laughs> ลืมว่ะไม่ได้เล่นนานนะผมไม่ได้เล่นรถเกี่ยวนานมากครับไม่อะไรไม่ต้องกระจายหรอก จึ๊บจึ๊บเนี่ยเราสามารถแบบยกยกขึ้นยกลงได้ตามใจชอบเลยแล้วแล้วกันนะทุกคนนะ แม่โอเคครับผมปึ้งเนี่ยก็จะเป็นข้าวนะครับเดี๋ยวเกี่ยวออกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอ่าเขาเรียกว่าโอ้โหแม่ง โอ้โหกลัวแตนว่ะกลัวแตนว่ะใจเย็น กลัวแตนกลัวแตนเย็นก่อนใจเย็นก่อนเอ้ยก็ก็กลัว ก็ก็กลัว ผีบาก็ก็กลัว ผีบา เฮ้ยก็ก็กลัว แม่โอเคครับผมแตนเยอะนะทุกคนแถวแถวแถวนี้ขึ้นชื่อเรื่องแตนนะครับผม ขึ้นชื่อเรื่องแตนมากนะครับผมนี่ โอเคครับผมใครอยากให้เอารถมาลุมแปลงนี้ก็คอมลองคอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะทุกคน ตรงนี้ก็เจ้าของที่ก็บอกให้มาเกี่ยวออกเนาะเราก็มาเกี่ยวออกให้นะครับผม เกี่ยวออกเลยมาเกี่ยวออกเลย เจ้าของที่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับผม เออเราก็อาสามาเกี่ยวให้แล้วกันนะครับผมเราไม่ได้แบบอารมณ์อะไรอยู่แล้วนะ นี่เลย สามชาติมันกดยังไงผมไม่รู้นะ ไม่รู้นะผมกดมั่วแล้วเนี่ย โอเควู้แตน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 ผีบาผมก็กลัว แม่โอเค ดูก่อนครับผมใจเย็นนะใจเย็นนะ เราผ่าไปเลยไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยว ไปล่อลังแตนเข้าแต่ว่าเราจะกลัวอะไรว่าเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเออเราอยู่ในห้องเก๋งเนี่ยเรามีเก๋งให้นั่งด้วยนะครับผม ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะดูฝุ่นเยอะจัดเลยนางแปลงนี้มันแห้งจัดเลยนะครับทุกคน โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยวันนี้เลยละกันนะครับมากันเลยโอ้แปลงนี้แบบถ้าเกี่ยวจริงๆนานนะทุกคน นานมากเลยนะครับเนี่ย นานมากเลยนะครับเนี่ยนานจัดเลยนะครับเนี่ย เออ แหม ถ้ารถใหญ่เขาต้องแบบปิดนี่เนาะเขาดูเนาะเวลาแบบเวลาไอ้เลิกเกี่ยวเนาะเขาต้องปิด ครับผม อืดโอเคขอยัดเกี่ยวเลยละกันไม่ได้เกี่ยวข้าวนานนะผม โอเค เกี่ยวออกนะผมเกี่ยวออก มา จั่วกันเลยจั่วกันเลยจั่วกันเลยวู้นามันก็อาจจะเป็นแบบนาฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาเดี๋ยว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  อ๋อ อ๋อกด G อ๋อกด G นะผมกด G จะยกหัวเกี่ยวได้โอเคโอเคเข้าใจละ กด G นะผมต้องกด G ก่อนแล้วกันนะ โอเค เนี่ยต้องกด G ก่อนนะครับผมถึงจะยกได้โอเคโอเคเข้าใจละโอเค โอ้โหเราก็งูอยู่ตั้งนานเนาะ นี่เลยนี่เลยโอ้เห็นเต็มตาเลยเนาะ เออมันต้องแบบนี้ดิเห็นเต็มตาเลยเนี่ย เออเนี่ยเห็นเต็มตาเลยนะผม เออนี่เห็นเต็มเห็นเต็มแบบเต็มตรงเต็มตาอะไรเงี้ยเออ เออมันต้องหนีดิมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดิ เงี้ยผม จวกเลยครับทุกคนครับ เออ เฮ้ยเห็นเต็มตาเลยนะผมโอ้โห สุดยอดเลยว่ะ แน่นอนครับผมแน่นอนจริงอ่ะ เออแล้วเจ๊แกนี่อันนี้ยังไงวะสมมุติว่ามันมีคันนาแล้วกันนะทุกคนนะ สมมุติว่ามันมีคันนาแล้วกันเนาะ เออแล้วเจ๊แกเก็บน้ำยังไงวะเนี่ย ลุงเหรอลุงหรือเจ๊ลุงแล้วกันนะ เรียกลุงแล้วกันนะ นี่ครับผมไปกันเลยครับผมไปกันเลย ตืดตืดไปกันเลยครับไปเลยเกี่ยวไปเลย โอ้โห ม้วนเอาทั้งหญ้าทั้งข้าวทุกคนมาเกี่ยวด้วยเหยียบด้วยครับนะปนๆกันไปเดี๋ยวก็เสร็จเองละ เดี๋ยวมันก็เสร็จของมันเองนะเกี่ยวไปเรื่อยๆครับนะม้วนเอาทั้งหญ้าทั้งข้าวไปเลยครับผม โอ้ระวังแตนระวังแตนลูกพี่ระวังแตน โอ้ยไปตอดปวดแท้ๆเด้อเด้อเด้อหญ้าหาไปบุกเข้าไปเด้อ ตาปูนกปกเด้อ เดี๋ยวผมเฮ้ยตรงนี้อุ้ยตรงนี้เราต้องเอานี้มาตักออกแล้วอะทุกคน ตรงนี้มีสิ่งแปลกปลอมนะครับผม อยู่ด้วยนะครับโอ้โหตรงบริเวณนี้นะ ต้องเอาแมคโครมาขุดออกแล้วว่ะ โอ้ย ก็ก็กลัว ก็กลัวโห วิ่งเลียบอ่างเลยครับผม วิ่งเลียบน้ำเลยครับนะเมื่อก่อนตรงนี้มันจะรกมากครับ รกจัดๆเลยอ่ะ เอ้ยอย่ามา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  มันมากับเราทำไมเนี่ยอย่ามาดิอย่ามาดิ อย่ามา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 ลูกพี่ โอ้โหดูอ่ะกิ่งไม้เต็มเลยอ่ะ โอ้โหเราต้องเกี่ยวไปถึงนู่นเลยนะทุกคนนะ ซึ่งคันเดียวเนี่ยอุ้ยมองไปทางนี้เห็นเห็นเห็นข้างหลังด้วยนะเนี่ยช่องเนี่ยเห็นข้างหลังเลยอ่ะ เออดีเว้ยดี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 จัดเลย เราสามารถปรับกล้องมาข้างหน้านี้ได้นะครับทุกคนเนี่ยมาสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ย สามารถมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ดูแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ดูข้างนอกเออแล้วก็ดึงกลับก็ได้นะครับผม แงบโอเค เออ เออแต่ว่าข้างซ้ายข้างขวาตัวไหนวะข้างซ้ายข้างขวาลืมว่ะ ลืมลืมโทษที มา มันปรับได้เดินหน้าซ้ายขวานะขึ้นลงขึ้นลงไม่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า โอ้กิ่งไม้กิ่งไม้ลุงกิ่งไม้ โอ้ยกิ่งไม้ออกให้หน่อยดิโอ้อันตรายนะรถเกี่ยวกิ่งไม้เนี่ย อันตรายนะอันตรายนะลุงเด้อ อย่าหาทำเด้อลุงเด้อ อันตรายลุงอันตรายเอากิ่งไม้ออกให้หน่อยแล้วลุงนะ โอ้กิ่งไม้ออกให้หน่อยกิ่งไม้ออกหน่อยมีไผ่อยู่ป่ะเด็ โอ้ยบ่มีไผ่อยู่จากคนเลยเนี่ย กิ่งไม้ออกให้หน่อยนะครับกิ่งไม้ออกให้หน่อยละกันเนาะ นี่เราก็เกี่ยวไปเลยครับผมเกี่ยวไปเลย โอเคนะครับผม จวกกันเลยครับผมจวกกันเลยละกัน ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย โอเคเดี๋ยวผมปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็เดี๋ยวจะเอามาลุมนะครับใครอยากให้เอาคันไหนมาลุมบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวในฟาร์มยี่สิบสองกันด้วยแล้วกันนะฟาร์มยี่สิบสองผมยังไม่ได้ทำนาผม ไม่ใช่เลยหรอกยังไม่ได้ทำนานะผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะฟาร์มยี่สิบสองยังไม่ได้ทำนาแต่ฟาร์มสิบเก้าทำไปแล้วนะผม เออไม่ยังไม่หมายถึงยังไม่ได้ทำนาไทยนะมีมันมีแต่นาฝรั่งคนดูจะดูไหมล่ะ เออ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ลาด้วยก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีนะ จู้